พี่ณวัฒน์ค่ะอย่างในกรณีที่ที่พี่ณวัฒน์พูดเมื่อสักครู่อะค่ะ ประเด็นเรื่องคำถามอันนี้พี่ณวัฒน์ได้รับ feedback ยังไงบ้างคะ
ผมได้รับคำถามมาก่อนหน้านั้นหนึ่งวันนะฮะผมรู้ครับผมไม่ได้พูดผมถือว่าไม่เป็นไรคือผมพยายามจะเจียมเนื้อเจียมตัวแล้วหุบปากให้มากที่สุดเท่าที่จะเงียบได้ผมพูดคำนี้เลยนะครับเพราะผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยแล้วผมก็ไม่อยากไปยุ่งด้วยและนโยบาย พี อาร์ แล้วก็บริษัทก็ตกลงร่วมกันว่าไม่อยากยุ่งไม่อยากเกี่ยวแต่ผมถามนิดนึงสิว่า เออมันเป็นเรื่องตลกไหมที่อยู่ๆจะต้องมานั่งตั้งคำถามนะฮะตั้งคำถามทั้งหมดเนี่ยเออก่อนล่วงหน้าอยากดูคำถามผมก็ยังมีอยู่นะเอาไหมเดี๋ยวเอาให้ดูก็ได้ว่ามันมาหาผมวันไหนนะฮะผมมีหมดละครับปากมีหูประตูมีช่องนะครับเพราะฉะนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่ผมว่ามันเรื่องแปลกผมไม่ได้ประจานใครนะและ เอฟ ซี ก็ไม่ต้องมาพุ่งพล่านมาด่าอะไรกันอีกมันมันลำบากมากมันมันมันไม่อยากรับรู้อะไรมากมายไปกว่านี้แล้วอยากอยู่เฉยๆแต่ถ้ามันอยู่เฉยๆไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะอ่ะอันนี้มามาล่าสุดมากี่โมงอ่ะคุณช่วยดูหน่อยนี่มันกี่โมง
สิบเอ็ดโมงสามเอ็ด
อ่าสิบเอ็ดโมงอันนี้ก็มาฮะ สิบเอ็ดโมงสามสิบเอ็ดคือยังไม่มีการแถลงข่าวคำถามก็มานะฮะนี่คือคำถามทั้งหมดทุกข้อแล้วก็ได้ถามกันทุกข้อนะน่ารักเชียว นะฮะแล้วคนที่ถาม ก็เป็นคนอะไรคุณก็รู้ใครถาม บางคนก็เคยมาสิงอยู่ในแกรนอีกคนที่ถามเรื่องดูดวงนั่นแหละฮะเคยมาทำงานในกองแกน ผมจะต้องพูดอะไรไหมชื่อเชอะ เคยมาทำงานในกองแกรนนะครับมาเป็นผู้ช่วยพี่เลี้ยงนางงาม ผมจะผมผมไม่รู้ผมเกินกับความรู้สึกที่มันจะชินชาแล้ว แล้วแต่ละคนที่ถามอะสะแยะปากแบะปากถามคำถามที่รวนผมตลอด ใช่ไหมฮะมันควรไหมที่จะต้องมานั่งถามแบบนั้น คือผมก็รู้มันเป็นนโยบายทำยังไงก็ได้ให้แตะแกรนเยอะที่สุดเพื่อเอาแสงกัน ผมเข้าใจนะเพราะมีคนก็มาพูดแต่พอพูดไป มันก็เป็นมันก็มันก็ไปอีกนะมันก็ไปอีกมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ตรงไปตรงมา มันก็ไปไปคิดอย่างอื่นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำอะไรก็แล้วแต่ ผมบอกไว้อย่างหนึ่ง ผมเป็นคนทำงานผมเป็นคนศึกษาผมเป็นคนหาข้อมูล ทุกอย่างผมรู้หมด แล้วผมรู้มาก่อนทุกอย่างว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วผมรู้ด้วยว่าความสัมพันธ์ผมกับน้ำหอมอ่ะ มันกำลังจะหยุด ผมรู้หมดอะไรกำลังเกิดขึ้นผมรู้ด้วยว่าคุณทำอะไรกัน แล้วผมก็รู้ด้วยว่าใครเป็นมิจฉาชีพผมรู้ด้วยว่าใครเคยติดคุกผมรู้มาหมดแหละ แต่ผมไม่อยากจะพูดไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะเกี่ยวขอร้องเถอะนะ ต่างคนต่างอยู่ผมยังอยากพูดคำเดิมนะต่างคนต่างอยู่อย่ามากระทบกระแทกแดกดันจะชอบอะไรก็ทำไปไม่มีใครเขาว่าเลย จะทำอะไรก็ไม่มีใครเขาบ่นเลยนะคุณจะชอบแบบไหนคุณก็บอกว่าสิ่งที่คุณชอบมันดียังไงคุณตอบไปเลย คุณไม่ต้องบอกหรอกว่ามันถ้าทำแบบเราแล้วมันจะแย่ยังไงมันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องมาบอกเราถูกไหมฮะ ขนาดเรื่องมงกุฎเรายังถูกว่าอีก เป็นลิเกบ้างเป็นอะไรบ้างคือมันไม่ใช่เรื่อง เอาเรื่องของคุณเธอดูแลตัวเองให้ดีนะครับทำให้สนุกทำให้เต็มที่เวลามันเหลือน้อยทำทำกันไป enjoy กันไปนะฮะผม ผมไม่ได้ซีเรียสนะผมพูดตรงๆเดี๋ยวแบบเขาเขาจะดีใจกันใหญ่ว่าโอ๊ยตายแล้วณวัฒน์มันเดือดแล้วณวัฒน์มันตกหลุมพรางแล้วณวัฒน์ โดนแล้วดัดโดนแบบสามารถแย่ได้แล้วไม่ ผมพูดให้ฟังเนี่ย เรียกว่าผมให้เป็นวิทยาทาน ผมไม่ได้ตอบโต้ผมกำลังบอกว่า ผมทราบ แล้วผมรู้ รู้มาก่อนแฟนคลับฝั่งนั้นรู้อีกว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรมะรืนนี้จะเกิดอะไร เดือนหน้าจะเกิดอะไร แล้วคุณก็คอยดูกันไปว่ามันจะเกิดอะไรผมบอกเลยมันไม่ธรรมดาแน่นอน แล้วก็ผมก็มั่นใจได้ว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานไม่ได้อยู่ที่การคุย แล้วก็การด่าใส่กัน นะครับผมจะพูดแต่เมื่อผมถูกทำร้ายผมพูดตรงๆฮะ นะฮะผมเป็นคนเถียงนะฮะผมเป็นคนเอาจริงผมไม่ได้เป็นคนที่แบบอยู่ๆลุกขึ้นมา มาทำแบบนี้ ผมว่าคำถามอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เรื่องอ่ะ เขาไม่ทำกันหรอกผมถามพี่สื่อมวลชนที อันนี้มันคืออะไรอ่ะแล้วพวกพี่กล้าถามกันไหม กล้าไปนั่งถามกันไหมล่ะ สื่อปกติเขาไม่กล้าถามแล้วต้องเอาใครถามอ่ะ คนที่ถามผมผมไม่เรียกว่าสื่อนะหลายคนไม่เรียกว่าสื่อนะถูกไหมฮะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสื่อสารมวลชน อืมเขาเป็นสารตั้งต้นแห่งความพัง
ว่าค่ะอย่างในกรณีน้ำหอมที่เราได้มีการยกเลิกสัญญากับทางอิงฟ้าไปแล้วอะค่ะล่าสุดได้มีการไปดิวกับน้องน้ำเพชรอะค่ะที่มาเป็น
ครับ
ยังดิวยังเป็นแกน
เอ่อ ยังยัง
ได้
บ้านแกนอยู่เหมือนเดิมครับ
อันนี้ยังไงบ้างคะ
ก็แสดงว่าแกรนมันขายได้ไงฮะก็ดีใจไม่เป็นไรครับผมเป็นคนที่ น้ำเพชรไม่ได้อยู่ในในการเซ็นสัญญากับเรามันก็เป็นเรื่องปกติที่น้องจะทำมาหากินได้แต่ผมอยากจะบอกนิดนึงนะ ทุกคนก็มาพูดดีใจกันใหญ่ตอนนี้เพราะเรามีปัญหาเขาเลยขายดีตลกไหมฮะนี่ตกลงว่ามันคืออะไรกันแน่เขาบอกว่าคุณณวัฒน์ต้องไม่พูดถึงอะไรเลยเพราะถ้าพูดถึงสิ่งอื่นและสิ่งอื่นนั้นก็จะทำให้มีกระแส ผมบอกว่าถ้าผมไม่พูดเลยมันคือเรื่องของการทำม็อบ คุณรู้ไหมประเทศไทยหรือเรื่องต่างๆมันบาดหมางกันมากขึ้นเป็นเพราะเรื่องของคนโกหกแล้วพูดต่อๆกันโดยที่คนที่ถูกพาดพิงเนี่ยพยายามใช้ความสงบสุดท้ายม็อบก็ถูกจุดติดและนั่นคือความบาดหมางที่เกิดขึ้นและไม่มีวันจบเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะ against ในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะครับเราต้องยอมรับครับว่า มาดามฟินอยู่กับเรามาพอสมควร มาดามฟินมีพรีเซนเตอร์จ่ายเงินเยอะมากให้กับอิงฟ้าวราหะหนึ่งปีหลังจากนั้นผ่านไปสองเดือนหลังจากอิงฟ้าเป็นก็มามี ชาลอตอีกหนึ่งคนซึ่งจ่ายอีกเยอะมาก แล้ว เขากับเราก็คือคลุกคลีกันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเหมือนกับ นอกจากการเป็นบริษัทคู่ค้าแล้วเหมือนกับเป็น เหมือนกับเป็นคนรู้จักที่ไว้วางใจ แต่วันหนึ่งเราไปได้ยินข่าวมาว่ามีการทำอะไรกันใดๆนะแต่ในที่สุดเขาก็ยอมรับว่าใช่ นะฮะทำไมไม่บอกผมก่อน ทำไมไม่พูดอะไรแล้ววันนั้นเป็นวันที่หมดอายุ ของอิงฟ้าในการเป็นพรีเซนเตอร์แล้วผมทำเอกสารเพราะว่าเราเป็นบริษัทมหาชนฝ่ายกฎหมายทำต่อสัญญาให้ ในราคาแพงกว่าเดิมเมื่อปีที่แล้วเขาก็เซ็นแล้วถ้าเซ็นไปแล้วอ่ะ เราต้องใช้พรีเซนเตอร์ออกไปประกวด เวทีนั้นหรือเปล่า เพราะเขาเป็นเจ้าของเวทีถูกไหมฮะในระดับจังหวัดถ้าเขาอ้างว่าจะใช้สิทธิ์ในการเป็นพรีเซนเตอร์เราก็ขึ้นศาลเราก็แพ้นะ ถูกไหมฮะเพราะเราเป็นพรีเซนเตอร์เราไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธงานในสิ่งที่เหมาะสมเช่นโชว์ตัวกี่ครั้ง ภาพถ่ายของคุณกับน้ำหอมใครเขาจะไปใช้ที่ไหนก็ได้ เราก็ทำอะไรไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมานึกถึงความแฟร์ในการทำงานอยู่ร่วมกันด้วยเพราะฉะนั้นผมก็ตัดช่องน้อยแต่พอตัวผมก็รีบโทรไปแจ้งทางบริษัทว่า สัญญาไม่ต้องส่งยุติทุกอย่างก็คือยุติของอิงฟ้าแล้วเดี๋ยวแล้วก็สำหรับชาลอตมี ยังอยู่ในสัญญาจนถึงสิบหกมิถุนายน นะครับเมื่อถึงสิบหกมิถุนายนก็ยุติสัญญาไม่ต่ออยู่แล้วอันนี้เขาคงรู้โดยอัตโนมัติว่าเราไม่ต่ออิงฟ้าเราก็คงไม่ไม่พูดถึงเรื่องของชาลอตอยู่แล้วครับ
เสียหายไปเยอะไหมคะ
ไม่ได้เสียหายครับคือโอเคเงินมันก็ไม่กี่ล้านมันไม่ได้เรื่องของความเสียหายมากมายหรอกครับแต่ว่าผมว่าศักดิ์ศรีสำคัญ และการทำงานเป็นสิ่งสำคัญถ้าเกิดคุณอยากเป็นสปอนเซอร์อยากเป็น partner อยากเป็นคนที่อยู่ด้วยกันแต่วันหนึ่งคุณกลับกลายเป็นคู่แข่งขัน คุณไปทำธุรกิจเดียวกับเราแล้วไปทำธุรกิจเดียวกับเราที่อยู่ อีกฝ่ายหนึ่งผมว่ายังไงมันก็ต้องยุติความสัมพันธ์ในทุกรูปแบบเงินไม่มีค่าสำหรับความรู้สึกแบบนี้ครับนะฮะก็หลายล้านนะมันต้องปกติอยู่แล้วเพราะอิงฟ้าตอนนี้เขาก็ขึ้นหลักห้านะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรผมก็บอกน้องน้องก็บอกตามสบายและที่สำคัญก็ไม่ได้แบบ มีเจ้าเดียวเดี๋ยววันจันทร์นี้ จะเริ่มเปิดขายเจ้าใหม่ฮะ นะฮะสำหรับอิงฟ้าครับ
แปลว่า แปลว่ามีเจ้าใหม่ติดต่อเข้ามาแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยชื่อแบรนด์เพราะมากชื่อแบรนด์ว่าน้ำหอมฟินเวอร์ครับ
อืม
นะฮะแล้วคอยติดตามว่าฟินเวอร์จะเป็นยังไงครับ